จดหมายเตือนจากกรมสรรพากรให้เสียภาษี จดหมายเตือนคืออะไร จดหมายเตือนหมายถึงหนังสือที่กรมสรรพากรส่งเพื่อเตือน ให้ผู้ที่มีเงินได้จากการประกอบธุรกิจต่างๆ เช่นร้านขายยาขายสินค้าออนไลน์ ให้บริการที่พัก ให้บริการที่ปรึกษาเป็นต้น โดยต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีให้ถูกต้องครบถ้วน ได้รับจดหมายเตือนจากสรรพากร แล้วต้องทำอย่างไร ให้ติดต่อทูตภาษี Tax Ambassador ตามหมายเลขโทรศัพท์ในเวลาที่ระบุไว้ในจดหมายได้เลย Tax Ambassador คือเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรที่พร้อมดูแล และให้บริการด้านคำปรึกษาในด้านภาษี คำถามที่พบบ่อย Q จดหมายเตือนคืออะไร A จดหมายเตือนนั้นมีอีกชื่อหนึ่งว่า Notification Letter เป็นจดหมายที่แจ้งให้ผู้ประกอบการรู้ภาระหน้าที่ภาษีของตน และยื่นแบบแสดงรายการภาษีให้ถูกต้องครบถ้วนสาระสำคัญในจดหมายเตือนจะระบุถึง ข้อมูลแหล่งที่มาของเงินได้เช่นมีเงินได้จากการประกอบธุรกิจออนไลน์มีเงินได้จากการประกอบธุรกิจ โรงแรมที่พัก หรือมีเงินได้ที่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย เป็นต้น ภาระหน้าที่ทางภาษีเช่น การยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา พี ไอ ที ภาษีเงินได้นิติบุคคล ซี ไอ ที ภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต หากต้องการคำแนะนำสามารถติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของ Tax Ambassador ที่ระบุไว้ในจดหมาย โทษของการไม่ยื่นแบบภายในกำหนดเวลาจะระบุไว้ในจดหมายตรงหมายเหตุ Q จดหมายเตือนได้ข้อมูลจากไหน A แหล่งที่มาของข้อมูลมีสองแหล่งได้แก่ แหล่งข้อมูลภายนอก แหล่งข้อมูลภายในฐานข้อมูลภายในของกรมสรรพากร Q ใครบ้างที่จะได้รับจดหมายเตือน A แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ได้แก่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเงินได้ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีภาษีก่อนหน้า และยังไม่มีการยื่นแบบแสดงรายการในปีที่มีเงินได้ กลุ่มที่สองกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเงินได้ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังไม่มีการยื่นแบบแสดงรายการในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Q ใครบ้างที่จะได้รับจดหมายเตือน A แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ได้แก่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเงินได้ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีภาษีก่อนหน้า และยังไม่มีการยื่นแบบแสดงรายการในปีที่มีเงิน Q ใครบ้างที่จะได้รับจดหมายเตือน A แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ได้แก่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเงินได้ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีภาษีก่อนหน้า และยังไม่มีการยื่นแบบแสดงรายการในปีที่มีเงินได้ กลุ่มที่สองกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเงินได้ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังไม่มีการยื่นแบบแสดงรายการในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
รับทำบัญชีร้านค้า TikTok Shopee Lazada พร้อมของแถมสุดพิเศษมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท แถมเอกสารบัญชีและภาษี แถมตัวอย่างสัญญาธุรกิจ แถมคู่มือแอดมินและงานเอกสาร รวมทุกรายการปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับจดทะเบียนบริษัทรวมค่าธรรมเนียมของกรมพัฒน์พร้อมของแถมสุดพิเศษมูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพัน บาท แถมโปรแกรมแพ็กเกจสูงสุดมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แถมคอร์สสอนวางระบบบัญชีมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชุดเอกสารบริษัทจัดตั้งครบเซตมูลค่า แปดพัน บาท รวมทุกรายการราคาปกติ สามหมื่นห้าพัน บาท ราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท